พี่น้อง หมากอีหยังบ่เจ้าว่ากินได้บ่น้อนี่เนาะคืองามแท้ อันซ่อนอันซ่อนพี่น้อง <laughs> เห็นอ่อนต้นเอ็นเต็นอยู่ แม่นหมากอีหยังพี่น้อง หลายหลายเด้ เฮีย วาดมาหลายคักแท้หมากอีหยังพี่น้อง เป็นยังนั่งอ่อนซ่อน ว่าเขาสวยน่ะนะ เบิ่งพี่น้องหมากอีหยังพี่น้อง ดกเป็นตะนาย เบิ่งสิ ดกเป็นตะนายเด้พี่น้อง เฮีย คันว่าหมากเชอรี่ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะหมากอีหยัง ป้าเป็นพวงเป็นพวง เฮีย ป้าดพี่น้อง หมากอีหยัง แถบแถบนี้แม่นเบิดเลย หมากอีหยังพี่น้อง นี่นี่นี่ มันเป็นแนวกินบ่นี่ไม่ยนั่งไม่อยู่โดนแล้วคือบ่จัก มันหมากอีหยังคืองามแท้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ หมากอีหยังกับบ่จัก <laughs> เห็นมันสวยมันถ่ายเบิ่งพี่น้อง ดอกไม้ก็งามงามเบิ่งติล่ะ ดอกไม้ป่าบ่มีผู้ใดปลูกเด้พี่น้องนี่ งามบ่ สวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นทุ่งเขาพี่น้องก็เจ้าปลูกเขา นี่มาถ่ายเบิ่งไกลๆต้นเขา ต้นเขา ทุ่งเขาพี่น้อง อ้าวป่าดอกไม้ อันนี้ก็ป่าดอกไม้เป็นเดินพี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้ยผู้ใดปลูกดิพี่น้องขึ้นเองพี่น้อง ป๊าดคือมาสวยคักแท้ สวยงามมากเลย เอ๊ะ บรรยากาศดีมากเลย ข้ามหาอันนี้กับ ธงเขาคือกันพี่น้อง ว้า หมากเองอะไรบ่จักอันนี้นะ